นี่คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนแล้วก็ตัวนี้เป็นพืชแห่งความหวังของเกษตรกรคุณเพชรรัตน์ครับตัวนี้ปลูกมากี่ปีแล้วฮะประมาณ
สองปีกว่า
ประมาณสองปีกว่าๆยังไม่ถึงสามเหรอ
ๆยังยังยัง
ยังไม่ถึงสามปีโอเคนะครับประมาณสองปีแปดเดือนน่าจะประมาณนั้นสองปีแปดเดือนท่านดูครับเส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยสี่นิ้วแน่นอนนะฮะมีสี่นิ้วแน่นอนปลูกไปประมาณกี่ต้นฮะสิบต้นได้ไหม
ยัง สิบสิบต้น
สิบต้นสิบต้นเลยเอาต้นกล้ามาจากไหนครับตอนแรก
จากพี่เนี่ย
พี่เดือนใช่ไหมฮะ
พี่พี่เดือนใช่จ้ะ
พี่เดือนนะ พี่เดือนตรงนี้คือ ใครที่สนใจสิบต้นเราก็เราก็มาส่งใช่ไหมแล้วก็ให้
ใช่ค่ะใช่
คือแนะนำด้วยว่า
ต้นสองต้นสิบต้น
กี่ต้นก็ได้
กี่ต้นก็ได้
บางคนอยากลองไงว่าเอามันโตจริงหรือเปล่ามันปลูกได้จริงไหมรู้แหละว่าพยุงอ่ะมันแพงนะฮะไม้พยุงอ่ะมันแพงแน่นอนอ่าของหงมู่เนี่ยมันถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนนะครับปลูกได้แน่นอนส่งออกได้ทุกต้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาก็มาอยากมาทดสอบดูว่ามันโตไหมอันนี้คือถามพี่เพชรรัตน์ว่ามันโตเร็วไหม
ก็เร็วนะ
ในในความคิดของเรานี่คือโตเร็วแน่นอน
ใช่จ้ะ
สูงตั้งโอ้โหน่าจะหกเมตรเจ็ดเมตรได้นะครับ หกเจ็ดเมตรเลยนะแล้วก็เส้นผ่าศูนย์กลางนี่สี่นิ้วอ่าอย่างเล็กๆเลยก็สามนิ้ว อันนี้คือโตเร็วกว่ามาตรฐานนะครับนี่คือความอุดมสมบูรณ์ของประเทศไทยเรานะครับอันนี้อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วเราไปดูมาทุกที่นะครับทุกทุกที่ในประเทศไทยเนี่ย ไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยครับนี่ท่านเห็นใบไหมฮะใบก็จะประมาณนี้ไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยคือพยุงไหหลำแล้วก็พยุงเวียดนามนะครับเป็นสายพันธุ์พยุงที่มีมูลค่าเพิ่มสูงที่สุดในตลาดจีนอันดับหนึ่งเลยถ้าสมมติว่ามันเป็นพืชเศรษฐกิจที่สามารถสร้างเงินให้เกษตรกรไทยได้นี่ก็เป็นเรื่องใหญ่นะฮะเรื่องใหญ่ที่มันจะเปลี่ยนชีวิตเกษตรกรไทยไปเลยว่าจากนี้ต่อไปเราจะปลูกไม้ราคาแพงกันไม้ราคาถูกๆเราเราเราจะลดลงนะฮะเราปลูกเพื่ออยู่กินใช้แต่ว่าถ้าปลูกเพื่อขายจริงๆเพื่อการค้าจริงๆเราต้องปลูกเพื่อที่จะส่งตลาดจีนเพราะตลาดจีนเนี่ยมันมีอิทธิพลมากนะฮะตลาดจีนนี่ถือว่าขนาดของเศรษฐกิจเนี่ยใหญ่พอๆกับสหรัฐอเมริกาคือใหญ่ที่สุดในโลกอะประมาณนั้นและตลาดนะครับตลาดเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน ถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะครับถ้าเราผลิตไม้ที่มีตลาดจีนมีความต้องการสูงที่สุดเนี่ยยังไงก็มีตลาดแน่นอนตอนนี้กฎหมายก็ชัดเจนแล้วนะครับกฎหมายในเรื่องของการปลูกไม้พวกนี้เป็นไม้เศรษฐกิจเนี่ยตอนนี้ส่งเสริมให้ปลูกเป็นไม้เศรษฐกิจเลย กฎหมายของประเทศไทยเนี่ยตอนนี้สามารถขึ้นทะเบียนได้สามารถส่งออกได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายไม่ได้ติดปัญหาตรงที่ไหนเลยปัญหาอย่างเดียวคือความเข้าใจของเกษตรกรนะความเชื่อมั่นของเกษตรกรเชื่อมั่นที่อยากจะปลูก ไม้ชนิดนี้บางคนกลัวบางคนกลัวเรื่องกฎหมาย กลัวส่งออกไม่ได้กลัวเนี่ยบางคนกลัวไม่มีคนซื้อนะฮะสำคัญที่สุดเลยหลายๆคนนะฮะ กลัวว่าไม่มีใครซื้อนะครับอันนี้คือบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยบอกเลยว่าซื้อแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฮะซื้อ อ่าแล้วก็ไม้พยุงเนี่ยเป็นที่ต้องการของตลาดไม่ว่าใครก็ซื้อนะครับไม้ฮวงหัวลี่นี่แน่นอนนะฮะถ้ามันไม่ดีจริงไม่มีตลาดจริงเขาคงไม่ลักลอบตัดจนหมดนะฮะตอนนี้ในป่าประเทศไทยมันหมดไปแล้วถ้าคุณไม่ปลูกคุณจะเอาที่ไหนมาขายนะครับก็ต้องปลูกกันนะปลูกกันรับรองได้ว่าราคามีแต่ขึ้นนะจากนี้เป็นต้นไป สิบต้น มันก็ยังได้ขนาดนี้นะครับแต่ถ้า มีพื้นที่ว่างเนี่ยสามารถปลูกไปได้อีกนะครับตอนนี้ก็รอนะครับรออย่างเดียวอีกน่าจะประมาณสองปีนะผมจะเริ่มส่งส่งไม้ต้นแรกที่ปลูกที่จังหวัดน่านนะครับของบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยเราปลูกมาเส้นผ่าศูนย์กลางแปดนิ้วแล้วตอนนี้มันโตแล้วโตมากแล้วนะครับก็ขนาดไม้เนี่ยสิบนิ้วขึ้นไปนี่มันถึงจะขายได้ พี่เดือนครับแถวนี้แสดงว่ามีคนที่ปลูกสิบต้นยี่สิบต้นอย่างนี้ก็มีเยอะ
มีค่ะ มีเยอะค่ะ
มีเยอะเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เพื่อทดสอบ
เพื่อทดสอบ
ทดลอง
ทดลอง
ก็ไม่ค่อยตายนะสิบต้นก็ยังเหลือเหลือเท่าเดิมนะ ก็ไม่ตายแล้วก็โตดีด้วยนะฮะเราก็จะมาติดตามแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆฝากพี่เดือนดูแลเกษตรกรแถวนี้ด้วยนะฮะว่าปลูกไปแล้วเนี่ยมันต้องขายได้จริงไอ้เรื่องขายได้จริงเรื่องของอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวทางบริษัทหงมู่ดูแลนะครับแต่ว่าเรื่องของการปลูกเนี่ยให้ประสบความสำเร็จฝากพี่เดือนดูแลด้วยขอบคุณคุณเพชรรัตน์นะครับที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการนะฮะตรงนี้ถ่ายทำรายการนี่หลังทุ่งนาเลยนะครับหลังทุ่งนาตรงนั้นก็เป็นบ้านนะฮะหลังบ้านเลยแค่นี้ก็ยังได้เพราะว่าผมไปเห็นที่ประเทศจีนนะครับก็เขาปลูกหลังบ้านรอบๆบ้านเนี่ยสิบต้นขายไปแล้วก็มูลค่าเยอะนะครับมหาศาลหลายล้านบาทเลยนะฮะ หลายล้านบาทจริงๆก็อยากให้เกษตรกรไทยมีทางเลือกที่จะปลูกไม้ราคาแพงแบบนี้ยิ่งโตยิ่งนานยิ่งแพงนะครับ ไม้พยุงเนี่ยราคาแพงแน่นอนถ้าราคายังไม่ถูกใจเก็บไว้ยิ่งแพงนะครับยิ่งโตยิ่งแพง ครับยิ่งโตยิ่งแพงก็ให้ความมั่นใจเกษตรกรแบบนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ